กงกัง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  <laughs> สวัสดีผู้ชมท่านขอรับสู่เกม KenaBridgeofSpirits รอกันมานานแสนนาน เป็นเวลาแรมเดือนกว่าจะได้เล่นแม่ ตอนแรกก็ประกาศว่าเออ new game ไปสิ ประกาศว่าจะออกไว้ยี่สิบสี่สิงหา อืม วันเกิดเลื่อนมาหนึ่งปี เอ้ยหนึ่งเดือน อันนี้คือ Story Mode ก็จะเป็น Easy ไหม น่าจะเทียบแบบ Easy Mode นะฮะ damage จะน้อย อันนี้ Spirit Guide ก็ Medium ไหม อันนี้ก็ Hard อันนี้ Very Hard Hard ไปเลย อยากเล่นอยากเล่น อ่ะเอาไปสว่างหน่อยละกัน โอ้ มาแล้ว นี่หน้ากากที่ทำจากเอ่อไม้นะครับ เพื่อที่ให้เกียรติแก่คนตายในสถานที่แห่งอะไรชายสปิริตชายก็เหมือนเหมือนอะไรอะเออศาลพระภูมิอะถ้าเปรียบเทียบเหมือนของไทยอะเครื่องรางใช่ไหมโอ้ cutscene สวยจัดอุ้ยตกใจหมด โอ้ superhero landing ลงมาอย่างเท่ น้องเคน่าของเรา อุ้ย texture หน้ากากค่อยๆโหลดว่ะ เอาว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น ในที่สุดก็ได้เล่นสักที อุ้ยสร้อยคอวิบวิบวิบโหทำไมต้องตัดภาพ <laughs> ทำไมต้องขอบภาพด้วย โอ้ กด แอล บี เพื่อพอเฮ้ย ใช้คีย์บอร์ด ไม่ได้ต่อจอย หรือต่อจอยเล่นดีวะ อุ้ยอุ้ยโดดได้ด้วยอะคลิกซ้ายโจมตี คลิกขวา อ๋อปึ๊บต่อ combo โอ้โห ต่อ combo กด E ค้างเป็น pulse อย่างนี้เหรอ อ๋อ เป็นคลื่นคลื่นสัญญาณอ๋อแล้วเราโดดลงมาจากตรงนู้นเลยอ่ะ กดอะไรวิ่งอ่ะ อ๋อ เมาส์กลาง เมาส์กลาง วึง ไม่มีอะไร อุ้ย ผี ผมเจอผี เกมนี้มีผี อุ้ย อุ้ย เยอะจัง <laughs> เดี๋ยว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  horror เหรอ horror เหรอ อันนี้จุดไฟ จุดไฟ มีอะไรเปล่า ไม่มี ทางเนี้ยปึ๊บ นี่นี่นี่ตามหน้าผี ตามหน้าผี กดเดินมีไหมอะไม่มีกดเดิน อุ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย มันเยอะจังอะไม่หลอกใช่ไหม เขานำทางให้เราไปทางนู้นเหรอ นี่มีให้มายืนตรงนี้ด้วย อุ้ยว่ายน้ำได้ด้วยอะสุดยอดไปเลย แล้วก็เข้าไปตรงนู้น บึง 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 ติด โอ้ เอาว่า สุดยอดไปเลย วิ่ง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  ตื่นเต้น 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 ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบชึบ มันมืดอะ มีอะไร สว่าง สว่างได้แค่นี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุก กระตุก กระตุก อะไรวะเนี่ย ใครน่ะ ท่านคือใคร
Why have you come?
เจ้ามาที่นี่ทำไม
I sense suffering here, Spirit.
ข้าสัมผัสได้ถึงความเจ็บ ปวดที่นี่
Do you need help?
ดวงวิญญาณ คุณ คุณต้องการให้ช่วยเหลือหรือเปล่า
You know nothing
เจ้าไม่รู้อะไรเลย
of suffering.
เกี่ยวกับความทรมาน
This is my home,
นี่คือบ้านของข้า
my village.
หมู่บ้านของข้า เชดโคตร เท่
Turn back,
กลับไปซะ
Spirit Guide.
ผู้นำดวงวิญญาณ กดคลิกซ้ายเพื่อ light attack คลิกขวา heavy attack อ่ะได้ ซ้าย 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 ตี ร้อนใน gaming ร้อนในขึ้นที่ลิ้น เอากด control คือมุ้งพุ่งเหรอ เมื่อกี้กด shift ไม่ยอมพุ่ง อุ้ย ตัวนี้ถึก คลิกขวาอีกหนึ่งที อ่า ต่อ combo ได้ กด L control เพื่อ dodge โอเค เป็นตั้งนานแล้วก่อนที่จะสอนอีก เพราะว่ากดผิด จะกด shift มันไม่ dodge หมดแล้วครับ เสียงใครเดิน ไม่มีเนาะ Scan the area ปุ๊บ อุ้ย ต้องมาทางฝั่งนู้นด้วยใช่ไหมฮึบ ฮึบ ฮึบ Scanning วึง เพราะว่าเราต้องยืนตรงกลางไหม เราต้องมายืนตรงกลางใช่ไหม อันนี้คือเขาบอกใบแล้วใช่ปะ บอกใบแล้วใช่ปะ แล้วก็สแกน วึง เอาว่า ไปวิ่ง ตอกแตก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  อู้เพลงมัน epic มากเลยอะเสียงเพลงมันแบบ แสงสว่าง อือหือฉากอย่างสวย เสียงลม แล้วก็ฟึบ อู้ป่าเขียวขจี ความเขียวนี่ ตรงนี้ทำอะไรได้ไหม ส่องแสง ฝั่งเนี้ย มีอะไรปะมีอะไรไหมมีทำอะไรไหม กด Q เพื่อ interact ได้ บึง อัญเชิญ อัญเชิญมาไหว้ด้วยกัน อัญเชิญมาไหว้ด้วยกัน นั่นผีเหรอ บึง จุดไฟ <laughs> จุดไฟ จุดไฟ อุ้ย มีรูปปั้นจิ้งจอกด้วยอ่ะ เอ๊ะทำไมจิ้งจอกมีเขาเป็นกวางวะนะ จิ้งจอกหรือกวาง นี่ อันนี้จิ้งจอก ตัน เฮ้ย ได้ยินเสียงคนหัวเราะ ได้ยิน ได้ยินเสียงคนหัวเราะ โดนผีหลอกปะเนี่ย อุ้ย หนูน้อยสองคนกำลังวิ่งเล่น
I saw him here somewhere.
ฉันเห็นเขาแถวๆนี้ เห็นอะไรเลย ฮึบ เฮ้ย น่ารักจัง
Hmm.
อืม
Where did he go?
เขาไปไหน เอ้ย ข้างหลังอะอะไรอะ มีใบไม้ เดี๋ยว
Hmm.
เฮ้ย น่ารัก ตัวอะไรอะ เฮ้ย มันน่ารักจังเลยอะอุ้ย ฮึบ จับได้ ฮึบ โอ้โห หลุด โอ้ น่ารัก คุโรคุงเหรอ คุโรคุง โอ้ กลายเป็นวิญญาณได้ด้วย แล้วก็ ซุกหิน อุ๊ย โดนเห็น เล่นจนลืมเห็น สวัสดีจ้า ไปเถอะ แล้วส่อง หายตัวได้ด้วยเหรอ เป็นวิญญาณเหรอ เชี่ย ผีเด็ก กด E เพื่อ interact กับ Lord Wiz ต้องเข้ามาตรงนี้อ่ะ กด Q เพื่อเก็บ คุโรคุง วึง อุ้ย น่ารัก ดูมันมองดิ น่ารักอ่ะโอ้ปีนปีนปีน
Hi.
ว่าไง ปิ๊งปิ๊ง <laughs> น่ารัก ดูมันปิ๊งปิ๊ง
Oh, it's all right.
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นอะไร
What happened here, little guy?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ เจ้าตัวเล็ก
Hmm.
ตามัน เกาพุงให้แล้วเส้นเลือดขอด มือเป็นอะไร มือเป็นอวัยวะภายนอก แพม ตึ๊ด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  เอ้า ถูกใจกูเสย อุ้ยอุ้ย ให้มายืนตรงนั้นเหรอ Find the rod Search for more rod in the area ว่า rod in your area กด space bar jump jump อึ๊บเป็นแล้ว เป็นแล้วโธ่ space bar double จง double jump เนี่ย เกมเมอร์เขาเป็นกันหมดแล้ว ใช่ไหม ไม่ต้องมาสอน
There she is!
เขาอยู่นั่น
Run!
วิ่ง วึง แล้วก็กด กด Q ป๊อก เคาะไม้เท้าหนึ่งที อุ้ย กุโรหมายเลขสอง ตัวใหญ่จัง หลอดฟาว ต้องเก็บให้ได้ครบห้าตัว ตรงเนี้ย ไม่มี โอ้ยเขาวิ่งตามด้วย <laughs> วิ่งตามเป็นปิกาจูเลย ดูแล้วดูท่าวิ่งดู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 จุ๊บจุ๊บ อ่ะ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 วิ่งจุกจุกจุกอ่ะทันเปล่าล่ะทันเปล่าทันเปล่าทันเปล่า ทันเปล่าโอ้ยังวิ่งตามอยู่ไม่อยากแกล้งน้องเลย ตืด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 ข้างบนเนี่ย นี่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  วุง นี่ไงป๊อก สวัสดีจ้า ดูยิ้ม น่ารักเว้ยละพอเก็บแล้วเห็ดงอก พอเก็บแล้วเห็ดงอก
Hi, Benny.
ซ่อนเร็วเบนนี่อ๋อชื่อเบนนี่ ตรงเนี้ย วึง เก็บ ว่าตัวใหญ่ทำไมตัวโตหมดเลยตัวแรกมันตัวนิดเดียวเองอะ กด C เพื่อ interact กับล็อต กด C Squeeze Dance Kiss เอาอะไรตัวนี้มาทำอะไรข้างหน้า คืออะไร เล่น เล่นเหรอ อุ้ย อ๋ออยู่ดีๆก็โพงพางขึ้นมา อันที่สองเป็นเต้น นะ ขึ้นมาบนหัวอุ๊ ดูเต้นดูน้องเต้น ดูน้องเต้นแล้วก็หายตัวมาข้างล่างแล้วถ้าสามสามคือจูบคือคิสึ อ๋อลูบหัวลูบหัว แล้วไงเอ่ย หยิบขึ้นมา จุ๊บอันแน่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวใจขึ้นหัวใจขึ้นหัวใจขึ้น มีให้เล่นอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเหรออ่าอ่าอ่าพอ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  ตามหาเพื่อนต่อ ตามหาล็อตต่อ
Run quick!
เฮ้ยวิ่งเร็ว ไปเนี่ย ในนี้เหรอ ปึ๊บ ตรงเนี้ยเหรออุ้ยมีหีบว่ะ กดเปิดกด คิว เพื่อเปิด ได้มาหนึ่งตัว บุง สวัสดีครับ ว้าวคุโระหมายเลขสี่ เหลืออีกหนึ่งตัวเก็บให้ครบห้าแล้วจะได้อะไร น้ำ น้ำ เดี๋ยวก่อนละกันน้ำตกนี่ต้องไปน้ำตกนี่เหรอ ฟึง นี่สะท้อนหนึ่งสองสามไปนู่น ฮึบฮึบ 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 หลังน้ำตก หลังน้ำตก มีเหรอ ข้างในเนี่ยนะ อ๋อมีจริงๆด้วย หลบอยู่ ไม่ต้องแอบ มานี่เลย มาอยู่กับพี่นะน้อง พี่จะดูแลอย่างดี อุ้ย level up level up แล้ว ตอนนี้หลอดสามารถทำ action ได้แล้ว เนี่ยมีเพื่อนร่วมทางที่โตขึ้น คุณก็จะมีหลอดมาช่วยมาช่วยนะครับ กด R เพื่อส่งหลอดเข้าไปในสิ่งแวดล้อมต่างๆ เพื่อให้เขาจัดการนะฮะ ไป ชึบลงมา แล้วไปทางขวา ที่เป็นต้นไม้ตรงนู้นน่ะ ฮึบ ชึบ วิ่ง ฮึบ ชึบ เนี่ยเหรอ ใช้ R แล้วก็กด E เพื่อพัง อ๋อ ถ้า E ค้างเป็นการชาร์จ เป็นการกัน แต่ถ้ากด E ปล่อยปุ๊บ มันจะพุ่งไปเลย โอ้ ขึ้น ขึ้น อ่า โอเค ตืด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 เพลงมันชิลมากเหมือนผมเล่นแบบ Harvest Moon อะ ตอนนี้ว่ายน้ำ ไม่ ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม อ๋อ ขึ้นตรงนี้เหรอ ต้องว่ายมาขึ้นตรงนี้เหรอ อ๋อ แล้วตรงเนี้ย อ๋อ ทางเดียวกันนะฮะ ฮึบ ฮึบ ตรงนี้มีโคมไฟ อ๋อ ให้ ให้โดดตรงนี้ โอเค โอเค จ้ะ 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 ฮึบ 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 ชึบ กดตี เอา นึกว่าจะกระแทกสแลมลงมา อะไรอะ boss fight เหรอ เพราะว่า ก็คือล็อตจะกลัวพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปซ่อน ต้องโจมตี เราต้องจัดการมัน เมื่อตีไปเรื่อยๆ จะมีเกจ drop ลงมาให้เก็บนะฮะ จะทำให้ล็อตสามารถใช้ skill ได้ ตี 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 วึง วึง นี่เกจขึ้นนะ ไหนเอ่ย ไม่มี ชึบ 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 ตี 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 ตีหนึ่ง ตีสอง อุ้ย ตายแล้ว นี่รอด action พร้อมที่จะใช้แล้วนะฮะ ก็จัดการได้ หรือกด left shift aim เพื่อกด R แล้วเราจะเข้าไปกวน อ๋อ นี่ ไป พัง โอเค พังก่อน มันจะได้ส่งคนออกมาไม่ได้ ปึ๊บ บุบ เรียบร้อย อันนู้นด้วย วึง โอเค เรียบร้อย โอ้ แหม มายืนล้อมรอบ ชึบ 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 ไป ชึบ ชึบ ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูเองจะไปไหน ไป ไปแล้ว ใช้หลอด กด R ใช้หลอด อ๋อ หลอดมันแข็งแกร่งมากๆนะ หลอดสามารถเพิ่มเคลื่อนที่ของ สิ่งของได้กด R แล้วก็กด ชิปซ้าย จากนั้นก็กด R อีกทีหนึ่งเพื่อสั่งให้ไปวางตรงไหนก็ได้นะ ขอพี่ดูแถวๆนี้ก่อนนะ อะไรทำไมวิ่งวับวะ ต้นไม้ แล้วก็ใช้หลอด เขย่า เขย่า อ๋อฮะ หยิบ ฮะ <laughs> น้องกิน อายกมาให้พี่หน่อย วางตรงไหน ตรงนู้นเหรอ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็กด กดชิปค้าง แล้วก็กด R เป็นไง โอ้โห กรรมกรแบกหาบจัดจัด แล้วดู ดูเขาส่งสัญญาณ ดูเขาส่งสัญญาณ น่ารัก ตรงนี้มีของอะไรไหม ไม่น่ามี ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้มีอะไรให้เก็บเอ่ย กด B อุ้ย ไออุ้ย วิ่งวิ่งวิ่งอ่ะ สุดยอด ทางนี้ อะไรอ่ะ รูป ปั้นล้ม
Can you pick that up?
ไปยกขึ้นมา ซึม เอ้า อยู่ดีก็ได้ของ โอเค ตรงนี้น่าจะเคลียร์หมดแล้ว ห้องเนี้ย ห้องนี้อ๋อเชื่อมกัน ขึ้น ขึ้นตรงเนี้ย ไปฝั่งหนึ่ง เชดถึงได้ไงวะ ฮึบ อะไรไปนู่นเหรอ ข้างล่างมีอะไรอ่ะ มี มีให้เปิด มีให้เก็บ อันเนี้ย
Can you move that for me?
กด R อ๋อ ย้าย ย้ายของ ยกของ ย้ายของ อาริกาโต แล้วก็สามารถขึ้นมาฝั่งนี้ได้ถ้าเราตก อ๋อ โอเค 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 ชึบ ชึบ ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปนี้ ชึบ โอเค แล้วอะไรนี่ทำไมมันมีแดงๆอะไรเต็มไปหมดเลย คุณ แก เจอกันอีกแล้วสินะ
Let me help you.
ให้ฉันช่วยเถอะ
I can heal these spirits and restore balance to the forest.
ฉันสามารถ ฟื้นฟู ดวงวิญญาณที่นี่เพื่อทำให้ป่ากลับสมดุลได้อีกครั้ง
I know your kind.
ข้ารู้จักเผ่าพันธุ์ของเจ้า
You sense the power that flows through this land, but
ถ้าสัมผัส ได้ ถึงพลังแห่งพื้นดินนี้ แต่ว่า
you do not fully understand it.
เจ้าโง่เกินไปที่จะเข้าใจมัน โอ้โห เน่าเปื่อย แตกสลาย เน่า
Death,
ความตาย
corruption
และการล่มสลาย
are all that remain here.
คือสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ที่นี่ คุโระคุ โระโกรธ
This land can be healed, but you cannot stay here, Spirit.
พื้นดิน นี่สามารถ ฟื้นฟูได้แต่คุณไม่อยู่อยู่
You must move on.
ที่นี่ไม่ได้ คุณต้องไปจากที่นี่
You are the one who does not belong.
เธอแหละคือคนเดียวที่ไม่เหมาะสมกับที่ นี่
I will never
ฉัน
abandon
จะไม่มีทาง
my people.
ทิ้งผู้คนของฉัน ต้องใช้คำว่าฉันหรือข้าดีวะ มันถึงจะดูเข้ากับบริบทของเกม อะไรครับเนี่ย บอสไฟอ่ะ จะเจ๋งสักแค่ไหนว่ามา ลองดูกด กี่ครั้งเพื่อโล่ อุ้ยอ่ะ ตี ตี เย้ย อุ้ยอ่ะ ตี ตี เย้ย หลบ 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 อ้าว อ้าว อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังนี่ อยู่ข้างหลัง เย้ย หลบ อุ้ย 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 เจ็บ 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 เย้ย กดชิว จังหวะที่เหมาะสมมันจะแพรี่อ่ะ อืม อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เย้ย อ่า เฮ้ย เฮ้ย หลบ ตี ตี ตีแหลก ตีหนัก มีเก่งกว่านี้ไหม เออ มีเก่งกว่านี้ป่ะ แล้วก็นู่น ไปพัง เอาไม่ถึง โอ้โห แตกสลาย อืม สวยงามมาก เขียวสุดๆ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บ โอ้ย พวกล็อตมาเพียบเลย ล็อตมาเพิ่มเหรอ หืม ว้าว เจ้าตัวเล็ก ยิ้มดีใจ
You can come out.
เธอออกมาได้ แล้ว
It's safe now.
มันปลอดภัยแล้ว
Look, Saya, she cleared away the poison.
มาซาย่าดูสิ เธอเป็นคนจัดการพวกพิษพวกนั้นนะ
The little guys can eat it.
ไอเดี๋ยวพวกนี้ก็กินเข้าไปหรอก มาดูกอด
They love it.
พวกเขาชอบ
<laughs> My name's Kena.
ฉันชื่อเคน่านะ
What are you two doing out here, alone in the forest?
เธอสองคน มาทำอะไร คนเดียวกลางป่าแบบนี้
Don't worry about us.
ไม่ต้องห่วง
We've been here a long time and take care of ourselves.
เรา อยู่ที่นี่มานานแล้ว เราดูแลตัวเองได้
I can see that.
โอ้
You both look very strong.
จริงเหรอ ใช่แล้ว พวกเธอสองคนคงจะเก่ง มาก
Do you know who that spirit was with the horned mask?
รู้ไหม ว่าดวงวิญญาณเมื่อกี้คือใครที่มีหน้ากาก
We don't know, but when he shows up, the grove's poison grows stronger.
เราไม่รู้ ว่าเขาคือใครแต่พอเขาโผล่ขึ้นมาพิษในป่าก็ แข็งแกร่งขึ้น
Hey, what are you doing here in the forest?
แล้ว คุณมาทำอะไรในป่าแบบนี้เหรอครับ
I'm searching for the sacred mountain shrine.
ฉันมา หา หุบเขา ศักดิ์สิทธิ์ น่ะ
Can you take me there?
พาฉันไปได้ไหม
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
ถ้าอยากจะไปหุบเขา ศักดิ์สิทธิ์นั่น คุณต้องช่วยเราก่อน
Our brother Taro was trapped deep in the forest.
อ่ะ พี่ของเราทาโร่ติดอยู่ ในป่า
We need you to help him.
เราต้องไปช่วยเขา
Great idea, Saya.
เจ๋งมากเลยไซย่า
That'll be easy for her.
น่าจะ
Did you see what she did to that stick guy?
ง่ายสำหรับ เธอ แน่เลย เห็นสิ่งที่เธอทำกับไอ้มนุษย์ไม้เมื่อกี้ไหม
Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine.
ช่วยเรา ช่วยเราตามหาทาโร่แล้วเราจะพาไปที่หุบเขาศักดิ์สิทธิ์นั่น อ๋อ
Come on!
มาเร็ว
Our village is this way.
หมู่บ้านเราอยู่ทางนี้ โอ้โหมีแปดตัวแล้ว พอ พอเจอพวกนี้แล้วเห็ดขึ้น ดูน้อง <laughs> ดูดูมันมอง ดูมันมอง <laughs> ดูมันมอง อ่ะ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 ล้อมวงนะ ล้อมวงนะ เซโน
Oh.
เออ ไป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 ลงไปข้างล่างกันดีกว่า ไปไปข้างล่าง หมู่บ้าน ไปหา ไปหมู่บ้าน ไปหมู่บ้าน เดี๋ยวไปหมู่บ้านแล้วปิด part โอ้สวยจังเลย เริ่มเจ็บคอละ เริ่มเจ็บคอละ ดูวิวนี่สิ โอ้โห เคน่า สะพานแห่งดวงวิญญาณ ให้เสียงภาษาไทยโดยเวรและกรรม ไป สวยจัด Map are available กด M เพื่อดู map ดูอ๋อนี่ รูน อ๋อซากปรักหักพังเจอหลอดครบแปดตัวแล้ว อันนี้ โอ้โห ดูมีของให้เจอ มีหมวกด้วยเหรอ มี curse chest ด้วยอ่ะ ว้าว ไป ไปข้างล่างกันดีกว่า เดี๋ยวไปที่หมู่บ้านแล้วค่อยปิด part นะฮะ น่าจะอยู่ใกล้ๆนี่ไหม ไม่น่าไกล นี่นี่นี่วิ่ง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  The Village อะไรมันขึ้นเต็มไปหมดเลยวะ โอ้โหนู้นก็ไปไม่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้ cutscene ด้วยวะบวกเหรอ เอาได้ดิ มา มา เร็ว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 มา ตี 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 โอ้ยโอ้ยเลือดเยอะจัด เลือด เลือดเยอะจัด ตี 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 อุ้ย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 ตี ตี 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 นี่พัง บึ้ม ไหนอีก นู่น พัง ตูม เนี่ย เออ อ่ะ แล้วก็ บุ้ม หมดยัง โอ้โห มีเยอะกว่านี้ไหม ไปเกณฑ์มาเพิ่มไป ตุ้ม อือหือ หมู่บ้านยัง อะไรอ่ะ The Hat Card Discover ร้านหมวกอ่ะ ไม่มีหีบ มีหีบ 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 คุณผู้ชม มีหีบ เอาเปิดหีบก่อน คาม่านอัปเกรด จับเมนู อันนี้คืออะไร จัดการไอ้พวกสัตว์ประหลาดตัวศัตรูนะฮะ แล้วก็ฟื้นฟูสภาพแวดล้อม แล้วก็หาผลไม้ให้ล็อตกิน มันจะเพิ่มคาม่า อ๋อ คืออันเนี้ยเหรอ อุ้ยเท่จัง อันนี้ spin right attack อืม parry counter โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน อะไร mushroom new hat หมวก หมวกอะไรวะ อะไรอะ pot หม้อ กด Q เพื่อเข้าช็อป <laughs> มันมีเป่าปี๊ดด้วยอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ คือเอาพวกนี้มันไม่มีหมวกใส่เหรอ ใส่อย่างเงี้ยนะ ซื้อ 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 อันนี้นี่นี่อ่ะ เอาซื้อหมดเลยอ่ะ ใส่ให้หมด เอาแม่อย่าใส่อันเนี้ย อ๋อ คลิกขวาคือเอาออก คลิกขวาคือเอาออก คลิกซ้ายคือกดใส่ อ๋อ spacebar ถ้าคลิกซ้ายก็ ก็ได้เหมือนกัน นี่ คลิกคือ คือ ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ใน part ที่ หนึ่งนะฮะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ถัดไป ผมสำหรับคลิปนี้เรื่องหากระต่ายเจนไปนาน เพื่อนไปไหนหมดแล้ววะ See you later ครับผม